Toyota Altis หนึ่งจุดแปด ตัว E คันนี้นะคะ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อน หกพัน ดีๆตลอดอายุสัญญาเลยนะคะสำหรับคันนี้นะพี่ๆรถหน่วยงานมือเดียวปลดระวางประวัติศูนย์นะคะ สีขาวสวยงามมากๆเลย คันนี้ใครสนใจนะคะ อยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าอยากดูภายใน หรือว่ารอบคันนะคะ ดูคลิปนี้ให้จบได้เลย เดี๋ยววันศุกร์จะพาไปทัวร์รอบคันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้วันศุกร์จะพาพี่ๆมาชมคันนี้นะ เป็น Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดแปด ตัว E นะคะ คันนี้รถปี สิบเจ็ด นะ เลขเอ่อเลขไมล์จะอยู่ที่ สองแสน นะคะ คันนี้ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ผ่อน หกพัน นี่นี้ตลอดอายุสัญญาไปเลยนะ ผ่อนสูงสุดได้ เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ดอกเบี้ยต่ำสุดตอนนี้จะอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า เครดิตดีฟรีดาวน์พี่ๆออกได้ทุกอาชีพแน่นอน ไม่ว่าจะอยู่ต่างจังหวัด หรือว่าอยู่ ละแวกใกล้เคียงพี่ๆออกได้หมดเลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่อยู่ละแวกใกล้เคียงก็สามารถมาเจอกับเซลล์วันศุกร์ได้ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะ หรือพี่ๆท่านไหนที่ไม่สะดวกเดินทางมาไม่เป็นไรนะคะ ติดต่อช่องทางด้านล่างมาได้เลยนะ ศูนย์หกสี่ ห้าสองสาม หนึ่งหนึ่งศูนย์หก นะคะ หรือว่าแอดไลน์มาได้เลย บี อี ดับเบิลยู ค่ะ underscore ศูนย์ศูนย์ศูนย์ นั่นเองนะ ทักมาโทรมาปรึกษาสอบถามรายละเอียดกันก่อนได้นะพี่ๆนะ ต้องบอกก่อนนะคะว่า ของแถมแน่นๆ จุกๆเลย พี่ๆท่านไหนที่กำลังตามหารถไว้พาครอบครัวไปเที่ยวนะคะ หรือว่าขับส่งลูกไปโรงเรียนเนาะ คันนี้เหมาะมากๆเลยนะคะ วันศุกร์คัดมาให้พี่ๆแล้ว สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเลยนะ อัลติสนะคะ พี่ๆได้อัลติสไปใช้งานเลย นี่มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ คันนี้เห็นไหมเส้นสายเดินชัดมากๆนะ ต้องบอกก่อนว่าเพชรยนต์นะคะ มีบริการตรวจรถให้พี่ๆแล้วมากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะคะ มั่นใจได้เลยว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้แน่นอน หากตรวจเจอยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนเงินนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจติดต่อมาโทรมาสอบถามมาได้เลยนะ คันนี้นะคะ มาดูนะคะ ในส่วนของไฟหน้าได้มาเป็นแบบ multi-reflector แบบนี้เลยนะคะ กระจังด้านหน้านะคะ สวยๆ ป้ายทะเบียน สามตัวนะพี่ๆนะ คันนี้ หกกไก่ทอถุงนะคะ เจ็ดเก้าหก พี่ๆ ป้ายทะเบียนถือว่าสวยงามมากๆเลยนะคะ เส้นสายเดินชัดไม่มีรอยลักยิ้มนะคะ ในส่วนของตัวแก้มนะคะ แนบชิดสนิทกันดีนะ ไม่มีการชนหนักอย่างแน่นอนนะคะ พี่ๆจ๋า แล้วก็นะคะมาดูกันต่อในส่วนของตัวล้อ ในส่วนของตัวล้อคันนี้ได้มาเป็นล้อแม็ก two-tone นะคะ แม็ก two-tone คันนี้จะเป็นนี่ สองศูนย์ห้าทับห้าห้า อาร์ สิบหก คันนี้จะเป็นขอบ สิบหก นะพี่ๆนะ ดอกยางลึกๆนะคะ ขับได้อีกยาวๆเลย ไม่ว่าพี่ๆจะขับในเมือง ขับออกต่างจังหวัด ขับพาครอบครัวไปเที่ยวนะ ต้องบอกเลยว่าสบายมากๆนะคะ คันนี้เหมาะมากๆเลย นี่ ด้านข้างนะคะ เส้นสายเดินชัดแบบนี้เลย ในส่วนของกระจกนะคะ ปรับพับไฟฟ้านะคะ ไฟเลี้ยวมีมาให้แล้วในตัวด้วยพี่ๆ นี่กระจกเดิมกระจกแท้นะคะ มีปั๊มตาโตโยต้าทุกบานเลยนะ เดี๋ยวให้พี่ๆดูนะคะ ว่าเดิมแท้ยังไงนะคะ เดี๋ยวให้ดูทุกซอกทุกมุม แล้วก็ให้ดูแบบละเอียดเลย เผื่อพี่ๆท่านไหนที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ออกรถได้สบายๆ มีบริการฝากเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะพี่ๆนะ ดูคลิปนี้เหมือนมาดูรถที่บริษัทเลย นี่น็อตเนิร์ดนะคะไม่มีการหมุนการไขการขยับนะคะเดี๋ยวให้ดูน็อตเสาบีนะคะต้องบอกก่อนเลยว่าอยู่ครบๆนะพี่ๆนะน็อตเสาบีอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะคะแผ่นเพจไม่มีร่องรอยการถลอกนะคะไม่มีร่องรอยการปรับเปลี่ยนแต่อย่างใดนะ แล้วก็นะคะเดี๋ยวให้ดูนะเม็ดอาร์คตรงนี้นิดนึง เม็ดอาร์คนะคะก็เป็นอีกหนึ่ง เอ่ออีกหนึ่งวิธีนะในการดูเม็ดอาร์คนะคะว่าเดิมไม่เดิมยังไงนะดูเม็ดอาร์คได้เลยพี่ๆจ๋า เม็ดอาร์คนะคะกลมๆคมๆนะเรียงเส้นเรียงเม็ดกันแบบนี้เลยพี่ๆโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนนะคะรับประกันได้เลยพี่ๆจ๋ารับประกันโครงสร้างตัวรถเลยนะคะนี่มีรับประกันหลังการขายให้ด้วยนะพี่ๆนะใครที่สนใจรีบทักมาโทรมาได้เลยกระจกนะคะกระจกเดิมกระจกแท้นะคะปั๊มตาโตโยต้านะพี่ๆโครงสร้างเดิมแท้แบบนี้เลยนะสวยงามนะต้องบอกก่อนเลยนะคะสวยงามมากๆรถปีสิบเจ็ดนะคะ นี่ หัวน็อตนะคะเม็ดอาร์คนะคะรอยคีบ robot โรงงานนะพี่ๆในส่วนของรอยคีบ robot โรงงานนะพี่ๆต้องดูต้องสังเกตเลยนะคะในส่วนของตัว robot เขาจะคีบตรงนี้เนาะแล้วก็เอาตัวถังตรงนี้นะคะไปจุ่มสีไม่ว่าจะเป็นสีอะไรนะคะต้องมีรอยคีบ robot โรงงานด้วยเพราะเวลาเขาปล่อยตัวถังเนาะจะทิ้งรอยไว้นะคะถ้า ไม่มีหรือว่ามีแต่เหมือนแบบโดนพ่นสีทับนะคะพี่ๆสังเกตได้เลยอาจจะมีการชนฝั่งนั้นมาได้นะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะของการดูเนาะนี่ต้องบอกเลยว่าเส้นสายเดินชัดนะคะสวยงามมากๆเลยพี่ๆจ๋า ล้อแม็ก two-tone แบบนี้เลยนะคะไม่มีการชนหนักไฟท้ายได้มาเป็นแบบ แอล อี ดี แบบนี้เซ็นเซอร์ถอยนะคะคันนี้มีมาให้แล้วทั้งหมดสองจุดนะพี่ๆอ่าเซ็นเซอร์มีมาให้แล้วสะดวกมากๆเลยนะคะกระจกเดิมกระจกแท้ปั๊มตาโตโยต้านะคะโลโก้นี่เห็นไหมไม่มีร่องรอยการแตกหักนะคะ Corolla Cross นะคะ นี่เออไม่ใช่ขออภัย Corolla นะคะ Altis ไม่มี หายไปแม้แต่ตัวเดียวเลยพี่ๆนี่ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะสวยงามมากๆเลยต้องบอกก่อนคันนี้นะ นี่ล้อแม็กเดิมดิสเบรกมีมาให้แล้วทั้งหมดสี่ล้อเลยนะคะเส้นสายฝั่งนี้ถือว่าเดินชัดมากๆเลยนะ เส้นสายเดินชัดกระจกเดิมกระจกแท้นะคะปั๊มตาโตโยต้า นี่ กระจกเดิมนะพี่ๆนะกระจกเดิมกระจกแท้นะคะแผงประตูนะคะคุมโทนสีดำแบบนี้ นี่ หัวน็อตไม่ไม่ใช่เม็ดอาร์คนะคะ เห็นไหมรอยคีบ robot โรงงานนะคะมี มีฝั่งนั้นก็มีฝั่งนี้ก็มีนะคะไม่มีการชนหนักมาอย่างแน่นอนนะพี่ๆนะ แล้วก็มาดูกันต่อในส่วนของภายในตัวรถนะคะได้มาเป็นเบาะผ้านะพี่ๆคันนี้ได้มาเป็นเบาะผ้า ในส่วนหน้าล้อนะจอดตอนหน้าล้อนะบอกเลยว่าไม่มีล้อแน่นอนนะคะเบาะผ้าเนาะเขามีข้อดีข้อเสีย เบาะผ้าเบาะหนังนะคะก็ต้องบอกเลยว่ามีข้อดีข้อเสียแล้วแต่พี่ๆชอบเลยนะคะ เอ่ออัลติสปีสิบเจ็ดนี่มี มีในส่วนของที่ชาร์จมาให้นะคะสองจุดนะพี่ๆนี่มีเป็นในส่วนของที่ชาร์จมาให้แล้วสองจุด เบาะเอ้ยพรมนะคะพรมพรมคันนี้ได้สีแดงพี่ๆสวยงามมากๆเลย นี่ภายในตัวรถนะคะภายในตัวรถ มาดูกันต่อเนาะนี่คุมโทนนะคะแบบนี้นะพี่ๆสวยงามเลย แล้วก็นะคะในส่วนของ เอ่อคนขับนะคะได้มาเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบนี้นะ เพิ่มเสียง นี่เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะอยู่ตรงนี้เลยพี่ๆแล้วก็นะคะแอร์แบ็กคันนี้มีคู่หน้าเนาะมีคู่หน้าระบบนะคะฟังก์ชันโหมดการลื่นการถลายมีให้ กล้องหน้ากล้องหลังมีให้นะพี่ๆกล้องหน้ากล้องหลังมีให้นะคะเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดแบบนี้นะคะขับขี่ปลอดภัยนะนี่แอร์เย็นเบาะนิ่มนั่งสบายสำหรับคันนี้เลยพี่ๆภายในตัวรถนะคะให้เห็นกันแบบชัดๆนะคะแบบละเอียดละเอียดแบบนี้เลยหรือพี่ๆไหนที่แบบว่า ยังยังอยากดูในจุดอื่นแล้ววันศุกร์ไม่ได้ถ่ายดูให้ดูก็สามารถทักมาหรือโทรมานะคะเดี๋ยววันศุกร์จะถ่ายให้ดูแบบละเอียดละเอียดเลยนะคะขอมาจัดให้อยากดูในส่วนของตรงไหนบอกกันได้เลยนะเดี๋ยววันศุกร์ถ่ายรูปเพิ่มเติมให้พี่ๆดูนี่ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด ตัว E นะคะสามสี่เก้านะคะรถปีสิบเจ็ดไมล์ สองแสน เครื่องเบนซินสี่สูบนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ซีซี หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้าพี่ๆคันนี้เลยนะคะใครสนใจนะคะรถหน่วยงานมือเดียวปลดระวางประวัติศูนย์ทักมาโทรมาโทรมาได้เลยหาวันศุกร์โดยตรงได้เลยไม่มีการกลับกับสีกอใหม่นะไปกันต่อนะคะในส่วนของด้านหน้าห้องเครื่องกันต่อเลยพี่ๆมาดูกันต่อนะคะในส่วนของด้านหน้าห้องเครื่องนะคะเดี๋ยววันศุกร์ขออนุญาตไล่ดูจากหัวน็อตกันก่อนเลยนะพี่ๆนะในส่วนของหัวน็อตนะคะไม่มีร่องรอยการหมุนการไขการขยับใดๆทั้งสิ้นนะคะนี่เห็นไหมโครงสร้างเดิมแท้นะคะพี่ๆจ๋าเม็ดอาร์กลมๆคมๆไม่มีร่องรอยการแกะใดๆทั้งสิ้นเลยแล้วก็ไล่ลงมาในส่วนของตัวไฟนะคะนี่ดูได้เลยนะคะพี่ๆไฟแท้ไฟเดิมนะคะโครงสร้างแท้โครงสร้างเดิมโรงงานแน่นอนนะคะพี่ๆจ๋า นี่ รับประกันได้เลยนะหัวน็อตนะคะอยู่เหมือนเดิมครบๆนะคะพี่ๆนี่อยู่เหมือนเดิมครบๆแล้วก็ในส่วนของรูระบายอากาศไม่มีการโดนเคาะโดนแงะโดนแกะใดทั้งสิ้นนะ ป้ายนะคะข้อควรระวังคำตรงคำเตือนนะคะมอกอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะสภาพใหม่มากๆรถปีสิบเจ็ดเนาะแต่สภาพถือว่าใหม่มากๆและพร้อมใช้งานมากๆเลยพี่ๆคันนี้นะคะนี่ Duo วี วี ที ไอ นะคะคันนี้เครื่องสี่สูบนะคะพี่ๆสี่สูบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ซีซี หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้าต้องบอกก่อนเลยนะคะห้องเครื่องไม่มีคราบของเหลวหรือว่าคราบน้ำมันรั่วซึมนะพี่ๆนะดูได้เลย ให้เห็นกันชัดๆแบบนี้ได้เลยนะพี่ๆ ใครสนใจนะคะ หรือว่าอยากมาดูรถก็มาเจอกับเซลล์วันศุกร์ได้นะ บริษัทเพชรยนต์นะคะ ตั้งอยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ โทรมาทักมาได้เลย ใครสะดวกเดินทางมาเข้ามาดูได้เลยพี่ๆจ๋า นี่เราก็วันศุกร์ต้องบอกก่อนเลยว่าใครที่สนใจคันนี้วันศุกร์มีแถมในเรื่องของรับประกันเครื่องเกียร์ไปให้ด้วย หนึ่ง ปีเต็มๆเลยนะคะ พี่ๆสามารถเข้าศูนย์ได้เลยนะ เข้าศูนย์โตโยต้าได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหน พี่ๆสามารถเข้าในพื้นที่ใกล้เคียงพี่ๆได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ใครที่สนใจนะคะ รีบทักมาโทรมาได้เลย สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อน หกพัน นิดๆตลอดอายุสัญญา รถปี สิบเจ็ด เลขไมล์ สองแสน นะคะพี่ๆ สนใจนะคะ รีบโทรมาได้เลย ศูนย์หกสี่ ห้าสองสาม หนึ่งหนึ่งศูนย์หก หรือว่าแอดไลน์มาได้เลย บี อี ดับเบิลยู underscore ศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะคะ ติดต่อสอบถามพูดคุยรายละเอียดกันก่อนได้เลยนะพี่ๆนะ ฝากพี่ๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ หากผิดพลาดประการใดนะคะ วันนี้ไม่ครบถ้วนประการใดต้องขออภัยด้วยนะพี่ๆจ๋า ขอบคุณมากๆค่ะ